สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่หม่องสู่บ่อนสู่แก่สู่มุมครับผม พี่น้องสมาชิกช่องของเฮา มื้อนี้แอดสิพาพี่น้องมาย้อนเบิ่ง ความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่ที่ วัดสว่างธรรมบันดาลหรือว่าสำนักสงฆ์อำไพวันนะครับ ซึ่งแอดก็ได้ถ่ายไว้แต่ หลายอาทิตย์แล้วล่ะนะครับ แต่ว่าก็ทันได้อัปโหลดลง มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับ อัปโหลดลง ความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหรือว่าศาสนกิจต่างๆของปู่ ที่วัดสว่างธรรมบันดาลนะครับ ก็สิเป็นบางช่วงบางตอนครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
เจ้าเดี๋ยวมันเป็นล้านอยู่ดิ เป็นล้านนี่หรอก เฮ็ดไปเรื่อยๆมันเคยก็ เจ้ามันหลายแล้วเข้าบ่ได้เฮ็ดไร่กนก บ่ได้เฮ็ดไร่ไทย
ครับ
เฮ็ดเรียบๆแบบนี้แหละ ตีฟ้าก็บ่ได้ตีดอกดิ ถ้าจะเฮ็ดดีๆหน่อยหมดหาล้านดีอยู่บ่ ถ้าไปไร่กนกแบบในแบบโบสถ์วิหารนะ
ครับ
ไร่ไทยนะ โคมปอกโคมไฟอย่างโอ้แพง อันนี้เฮ็ดแบบเรียบๆแบบประหยัดงบที่สุด <coughs> ถ้าประหยัดงบยังหลักล้านแล้วล่ะ ล้านเดียวก็บ่อยู่ได้ เฮ็ดไปเรื่อยๆเบิ่งต่อไป บ่บวงสรวงก็บ่ได้ดอก วางศิลาฤกษ์ก็ยังบ่ได้เฮ็ดเลยมันง่ายโพด ตามจริงโบสถ์วิหารลานเจดีย์หรือว่าอะไรก็ตาม จะมีจะมีการ วางศิลาฤกษ์ก่อนที่จะทำนะ ยกเสาเอกเสาโทอาตมายังยกง่ายๆเลย เพราะว่าญาติโยมเกี่ยวเขาบางนึง
ครับ
แล้วก็ต้องมีการยกเสาเอกเสาโทยกเสาเงินเสาทองเพื่อความเป็นสิริมงคล แต่อันนี้ทำง่ายๆไหม ทำได้ซ่อมเสาประมาณหลายเสาเลย แกะออกเราต้อง เทเสาให้ตรงนี่เสางอแรงๆอยู่เหี่ยขนาดสร้างแน่นอนเลยเนี่ย รับงานว่าจะว่าเท่าไรแล้ว มีแนวบ่เหมือนจังได
แล้วแต่ดวงไผมันนะว่าหั่นครับ
ด้านหลังนี่เป็นหลวงปู่ลูกศิษย์เพิ่นนะ ลูกศิษย์เพิ่น จารย์อัคระใส่ทางหลังเพิ่นอายุ เป็นร้อยปีเลยโยมพ่อ
ครับ
เพิ่นบ่มีแห้งที่จะเอาเหล็กจานจานเพิ่นก็เลยเขียนอันนี้ใส่
ครับ อืม
อืมเพิ่นเขียนยันใส่ ผู้เฒ่าร้อยปีแล้วเนาะ อืม เป็นงาช้างใหม่ๆหรอกแกะใหม่ๆ อืม
เป็นบุญตาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมายามใดก็ได้
อืม
ได้เห็นของ
อืม
มงคล
หลวงพ่อพิบูล
ครูบาอาจารย์ใหญ่ๆเพิ่นหลวงปู่หลวงพ่อผู้เพิ่น
อืม อืม อืม
มี
อืม
พรรษาสูงๆครับ
อายุร้อยปีเพิ่นเพิ่นเพิ่นอันอันนี้บ่ได้นะ
เพิ่นจานบ่ได้เขียนบ่ได้
อาจารย์บ่ได้แม่นก็เลยเอาปากกาเขียน
อืม
มาอยู่ เอา
<laughs>
ตามดูตามโหราศาสตร์ตามตำรา
ค่ะ
ห้าสิบแปดปีเป็นดวงดวงปานกลาง ห้าสิบเก้า หกสิบหกสิบเอ็ดนี่หกสิบหกสิบเอ็ดนี่จะมีโชคมีลาภ
ค่ะ
หกสิบหกสิบเอ็ดการงานการเงินการดำเนินชีวิตการเป็นอยู่มีความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์สมความมุ่งมั่นปรารถนาอยากจะได้อะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเพราะว่า ตามดวงชะตาหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นปราสาทเงินปราสาททองเรือนเงินเรือนทอง อันนี้ตามตำราได้กล่าวไว้เด้ออันนี้พูดตามตำรา
ค่ะ
อืมจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าดวงปีนี้เป็นดวงปานกลาง แต่ว่าถ้าอายุห้าสิบเก้าปีให้มีสติระมัดระวังคำพูด เพราะว่าคำพูดแรงนิดแรงแรงอยู่ให้ระมัดระวังคำพูดให้มีสติให้มากเพราะว่าจะเสียหย่อนคำพูดหย่อนคำเบานะนะ อืมห้าห้าสิบเก้าให้ระมัดระวังให้มีสติให้มาก อืม
เรื่องที่อยู่ปัจจุบันนี้จะได้เอ่ออยู่ที่เดิมไหมคะ หรือว่าจะได้ย้ายหรือว่าจะได้แบบ มีการอยู่ที่เดิมหรือว่าแบบสมมติว่าเราเป็นแบบเช่าหรือว่า เอ่อเหมือนเรา ส่งงวดผ่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปู่ยังจะได้ส่งเหมือนเดิมไหมคะ
อืม ถ้าอยากอยู่ที่เดิม ก็ต้องอธิษฐานถึงพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลตรงนั้น อืมทำให้บ้านห้องกับบากับบนไว้นะ
ค่ะ
อาศัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่อยู่ถ้าอยากอยู่ก็อาจจะอยู่ได้แต่ว่า ก็ต้องขอพร พระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตรงนั้นเข้าใจไหม
ค่ะ
อืม มีอะไรอีก
บ่มีหยังนะคะปู่
อืมแต่ว่าชีวิตเป็นก็น่าสงสารอยู่
ค่ะ
อืม
เพิ่นก็เพิ่นก็อยากให้ปู่ไอ้
อืม
เฮ็ดเสริมดวงให้แหน่ค่ะเพิ่นว่า
อืม เออเดี๋ยวจะ
เฮ็ดจั่งใด
เออเดี๋ยวจะสวดให้เด้อ เดี๋ยวจะสวดให้ไม่
ค่ะเดี๋ยวจะบอกให้คุณวันเพ็ญเนาะค่ะเนาะ
เออเดี๋ยวจะสวดให้
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่นะคะปู่เกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยนี่แหละค่ะ
อืม อืม ก็จะเบิ่งไปหมดพุ่นได้นี่คันเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งไปหมดบ่ โอกาสนะ ส่วนตัวเนาะ
ค่ะปู่
โอกาสนะ
เดี๋ยวเจ๊ตังจะเอากระเป๋าให้ปู่เจิมให้นะคะท่านผู้ชม แม่นอันใหญ่เด้อ